สวัสดีจ้า มาพ้อกับสองเฒ่าไกลบ้านจ้า ยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้ไก่จะเฮ็ดเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่จ้า หน่อไม้เนาะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมูสามชั้นจ้า แล้วก็น้ำยานาง ข้าวเบียร์ ตะไคร้ หอมแดง ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่จ้า เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า เราก็จะเอาอันตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงมาตำใส่กันเลยจ้า ก็บ่ต้องตำละเอียดแฮงจ้า อันนี้ก็ตำแล้วแล้ว ส่วนอันนี้ก็
ข้าวเบือ
ข้าวเบียร์
หอมเนาะคุณเนาะ เครื่องเทศเนาะ
อันนี้เราตำแล้วแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า ก็จะมาคั่วเครื่องเทศก่อนเด้อจ้า ไก่สิคั่วใส่กับน้ำยานางนะจ้ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปจ้ะ สิคั่วให้หมูสุกก่อนเด้อจ้า จั่งสิเอาหน่อไม้ใส่
โอ้ย หอมคุณ
หอมบ่
แม่น มื้อนี้หยุดครับผม ก็เลยพากันเฮ็ดแนวกิน กินนำกันเนาะคุณเนาะ
แม่น
ส่วนมากก็จะมีโอกาสเฮ็ดโอครับผม หยุดก็เฮ็ดแนวกินครับผม อยู่จั่งซี้แหละครับ
เราก็จะปรุงหมูนำจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า
ผงชูรสใส่ตอนไหนคุณ
เดี๋ยวค่อยใส่
เออ
เจ้านี่มักผงชูรสแม่นบ่อ้าย
แม่น ขาดบ่ได้ครับผม ครับผม ผงชูรส
เราก็ใส่หน่อไม้ลงไป
เฮ็ดบ่หลายนะคุณเนาะ
ขนาดบ่หลายเด้นี่อ้าย เหมือนหมูมันจะหลายกว่าหน่อไม้บ่
เออ แล้วหมูซื้อมาตอนเดียวเองนะคุณ
อ๋อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อบัดนี้ รอให้สุกก่อน
โอเคนะคุณเนาะ
จ้า ใส่ผงชูรส
โอ้ ใส่หน่อยแท้
เออ เดี๋ยวมันก็นัว
เออ
เติมน้ำปลาร้าลงไปอีก เพราะว่าเมื่อกี้เราผสมแต่กับหมู หมกใส่ใบตองก็จะหอมกว่าเนาะอ้ายนะ
ไอ้คุณแมน เฮาเอาแบบสะดวกเนาะคุณเนาะ ถ้าอยู่บ้านมีเวลาก็หมกใส่ใบตองครับผม
บัดเฮาก็สิใส่
น้ำยานางเนาะ
ยานางผสมกับข้าวเบียร์ด้วยจ้ะนี่ เอาข้าวเบียร์มาละลายก่อน
ผมความเข้มข้นครับผม นี่ครับ น้ำยานาง คือข้าวเบื่อ
สิใส่ลงไป แล้วเฮาก็จะรอให้น้ำแห้งจ้ะ
ถ้าหม้อฟดเนาะคุณเนาะ
แม่น รอให้น้ำแห้งเลย
เป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับผม เดี๋ยวผมกับไก่ก็จะถ่าให้น้ำยานางนี่แห้งก่อนนะครับเนาะ กินแบบแห้งๆ มันจั่งหอมครับผม นี่ครับ
อ๋อ ให้อ้ายเพิ่นซิมจ้ะบัดนี้
คือเป็นตาฮ้อนแท้ โอ้ นัวแล้วคุณ
พอดีแล้วเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาผักมาใส่อ้ายบัดนี้ ผักอีตู่กับต้นหอม
พร้อมกันเล่นบ่
แม่น
นี่ครับผม
อ้ายมักใส่อันนั้นบ่
เนี่ย
ใบอิหยังก็ ใบมะกรูด
ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้คุณ
เอาใส่
นี่ครับ ต้นหอม กับผักอีตู่เนาะคุณเนาะ
แม่น
ตอนใหญ่ๆ มันจั่งสิเห็นนะครับ แต่ตอนน้อยมันสิเจอคุ้มหอมเว้ย
เกือบบ่ได้กินแล้ว
เกือบบ่ได้กินครับ เกือบขม น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เอาผักลงไปก็จะพอดีเนาะคุณเนาะ
แม่น
มันจะแห้งพอดีครับ นี่ครับ ขนาดเฮ็ดหน่อไม้ถุงเดียวนี่ครับเนี่ย ได้บักหลายหนึ่ง
เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนหน่อยเนาะ
แม่นคุณแม่น
เรียบร้อยแล้วจ้า อ้ายเพิ่นปิดไฟแล้วจ้ะ
ตักเสิร์ฟครับ เป็นไงครับ
บ่ต้องตักหลายเด้อ กินบ่หมดเด้
เออ จังหวะ
แต่ว่าจานใหญ่ๆ เด้
แม่น น้ำไปหน่อยครับ พอแล้วคุณ
พอแล้ว
ไปครับผม กินข้าวนำกันครับ
จ้า มากินหมกหน่อไม้ใส่หมูนำกันจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
มาครับผม กินข้าวแลงนำกันครับ
มีกับข้าวอย่างเดียวจ้ะ
โอ้ หน่อไม้
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
แม่น
แล้วก็ผักบุ้งลวกจ้ะ
เอามา
ฮ้อนบ่ล่ะอ้าย
เฮ้ย นัวอยู่
เข้มบ่
เออ
แต่ว่าไก่ว่าหมกแบบนี้มันก็ได้ซิมเนาะ บ่พอก็ใส่แต่ว่าถ้าหมกใส่ใบตองมันต้องเฮ็ดจืดไว้ก่อนอย่ามันเค็มมันเอาคืนบ่ได้
หมูหลายหลายครับแต่บ่ค่อยพากันถนัดหมูเนาะคุณเนาะ
แม่นจ้ะแต่ถ้าบ่ใส่มันก็จะบ่แซ่บอะเนาะอ้ายเนาะ
ซื้อมาตอนเดียวนี่ครับ นี่ครับ หมูเลยเอาไว้ก่อนนะกินน้ำมันก่อน
เผ็ดบ่
พอดีจักหน่วย
4หน่วย
สดเอาครับ
อ้ายคือซื้ออั่นผักอีตู่มาหลายจ้ะ
เพิ่นแถมมากำหนึ่ง เนียน
ไก่ก็ว่าอยู่ไก่ใส่บ่หมดดอก
เพิ่นแถมมากำหนึ่ง เพิ่นเอาไปนำเอาไปนำเพิ่นว่าเอาเอาก็เอา
จ้ามื้อนี้ไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเด้อจ้าฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้านเป็นกำลังใจให้สองเฒ่านี้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ